สบายดีลูกสบายดีนะสบายดีสบายดีเย็บซีดได้นะสบายดีเหรอไหมนะสบายด,สายดีสบายดีแล้วสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองครูโดยอีกเส้นเก่าเส้นเกินนะพี่น้องกะปัจจุบันนี่คือครูดอยได้มาหอดอยู่ที่บ้านแล้วเนาะคือมาหอดบ้านมาหอดเนียมาหอดลูกแล้วเนาะพี่น้องนี่หามาหอดบุอกี่ครูดอยเสาเมื่อย์น้อยนึง นี่ยฮะเมื่อก็พาลุงอินพาลุงอิงมาอัดคลิปเนาะพาลุงอิงมาทักทายมาสบายดีพ่อแม่พี่น้องมัดสุขสุขคดเนาะนี่ลูกนี่มาคอยใจของพ่อนี่เบิ้งพุ่นโอลูกนี่กะคือคุณโดยได้แจ้งในคลิปแล้วเนาะพี่น้องกะมืออื่นแล้วแมนครูโดยจะพาลุงอิงันไปยอดยาอยู่ฝั่งไทย แต่มันก็มีปัญหาก็คือเดี๋ยวนี่ฮะนละแมนพอตาอคุกโดนเจ็บตื้มพี่น้องเนาะคือบุ้งหัวเป็นยางซวงนี่ชีวิตคูโดอยคือว่าแบบมันบลาบลื่นนะพี่น้องเนาะช่วงนี้มีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาให้กุ้มใจตลอดเนาะก็คือเมื่อวานซื้นคูโดอยพาแม่ยา,ยายไปหงมอเนะาะเมืนน่อนี้แต่เมื่อวานเพิ่น เมื่อวานยังปรทันได้กลับเถื่อยังอยู่เซียงไล่วะเนาะกะทางบ้านทางบ้านเมียแหละกะ็โทรมาบอกว่าพ่อตานเจ็บเนาะคือป่วยหนักสมควรแบบว่าป่วยโบได้สติเลยนะพี่น้องนะเนาะแบบว่าโบมีสติเลยนะกะบุหัวเป็นยอนใส่เห็ดมันยังกะมือที่ว่าโมนัดลุงอิ่งประโยชน์ใหเหมือนมือว่าน โดยก็เลื่อนว่ามุนีกลับจากเสียงไล่แลวก็มืออืน่นจะพาลุงอิงไปเมื่อกี้เรเป็นเมียยาย,ยก็ได้บอกน้าเมียว่าถ้าเบิงอาการของพ่อก่อนสมมติว่ามือนีอ่ถ้าเขาปัวพพอนถ้าดีถ้าบุดีก็ไข้น้อยหนึง่งอันก็ให้ไปแต่ว่าถ้าหากว่าอาการของพอนบุดีขึ้นนะน่ะก็บอ่ให้ไป ว่าเดี๋ยวนี้พอันเลมนแบบนิวอาจะได้แบบว่าแบบคุมสติตัวเองไม่ได้นะพี่น้องแบบแลนไปไปมาแบบจะฆ่าทั่วใต้แล้วก็แบบลำมือแบบหอดอคนตายที่ว่าเมื่อก่อนอันเลมันพรอนมันแบบว่าฝนตกแล้วก็มันมีน้ำน้ำใยนะฝนตกแล้วก็มีเด็กน้อยไปไปหากินไปหากินน้ำเมแล้วก็ตกน้ำอันแล้วก็ ไล่ไล่น้ำมันเนาะคือเสียชสวิตแล้วก็มาคางคือเือนเงินขออเมียนอยู่นี่แล้วก็อยู่ทางโก้งเือนน,นน้อยหนึ่งไปประมาณ10เมตรสิเมตรนั่นแหละแล้วก็เป็นสายนำตันนั้นแล้วบนีีเด็กน้อยหันก็ไล่มาไล่มาคาอยู่อยู่บนหันอยู่แค่มันอยู่มอโม่เือนนั่นแหละแล้วก็พออ่อเห็นเนาะแล้วก็คนอื่นนั่นบกา้าบก้าเขาไปเอาอ,นอะนะ แล้วบ้านนี้นพอแล้วแม่นคือลงลงไปเอาอะนะลงไปเอาอันผู้ผู้ไร่น้ำอะนะแล้วออกมาอยู่บุกเนาะช่วงนั้นก็ช่วงที่ว่าเมียของผู้โดยเนาะกำลังเกิดอันลุ้งอิ่งนั่นแหละได้อยู่สามมือสี่มือเนาะะก็พอตานก็ไปเอาแค่นั้นแลน้วบ้านนี้พอตานด้วยนี่ละแม่นแบบละมือฮะแต่อันนั้น เนาะคืออยู่บ้านคือตามความเสื่อของของหิดคลองของประเพณีของส่วนเผ่ากะมุทางบ้านเมียพุ่นกว่าพรถึกถึกพี่เข้าว่าสันเนาะว่าถึกพี่เข้าขว่าตัวนี้คุณโดยกบสารจะว่า,วานก็ได้เนาะคุณโดยก็อบอบอเสื่อกขอบงลุบลูปนะพี่น้องเนาะแล้วก็มื้อนี้ฮันเขาเอาแบะ คือเอาแบกกับมูนเนาะแบกตัวนึงแหล้วก็มูตัวนึงงจะว่าจะคาปัวปัวพ่อน่ะแบบเป็นแบบปัวแบบคือฮิตของประเภทนี้เขาเฮ็ดสมัยตะกี้แหละเนาะโดยก็บอยากรุบลูล่นะมีแต่บอกให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเอาแต่พี่น้องจะพิจารณาเนาะ,นะะกับกรกับผเสื้อนกะูดกับผลุบลูเนาะก็เป็นความเสื่อของเขาเจ้า น <c oughs> ี่มาแทวะเนาะแล้วบัณฑิยนมูเขาฆ่าแล้วเบกเขาฆ่าแล้วเขาท่าแต่แม่ย่ายเมื่อฮอดแล้วเขาจะสู้ควันแล้วเขาจะไปปัวจะได้หนะมแหละเนาะคือบบบุ้งหูเลยแล้วบัณฑิยนถ้ามันเป็นแบบนั่นเนาะคือลู้ยิ่งนี่ยายาก,ก็อยาก ยาก,ก็อยากไปไปยอดพ่อตาก็อยากไปบึงแล้วบัดนี้ท้าไปเนาะบัดนี้ไปทางมันเป็นทางแบบดินแดงอะนะแบบโอ้ขีฝุ่นพี่น้องคือส้มาแหรอเนาะขอโทษขออภัยตอนนี้หดหัวเข่าพี่ขีฝุ่นอะนะว่าช่วงแล้วนี่เขาพาลุงอิงเมื่อแล้วก็เมื่อยามแม่ยายกับพ่อตาแหละมา กุ้งอิงก็เป็นวัดได้หอดเกือบอาทิตย์เขาก็เอายาที่ว่าเขาเอานำมอจากฟังไทยที่ว่าเขาไปปัวลุงอิงนะก็ยามันแี่ว่าเขาซื้อมาเพื่อเขาให้มอบางมาเพื่อปะนะแล้วก็เขาก็เอายาท่านมาห่มดังแล้วก็มาให้ลุงอิงกินก็อยู่เกือบอาทิตย์จึงดีแล้วบี่ครูดอยบอกว่าโบให้ลุงอิงกับภรรยาเมื่อครูดอยเมื่อคนเดียว พันลัญญาคันว่าอยากอยากเบิ่งเมื่ออยากเมื่อเบิ่ง,ง,งพอ่อฮันว่าบันท่าเมื่อเบิ่งก็ลำบากลูกน,นะว่าทางโอ้พี่น้องเดี๋ยวนี้คุณดอยนี่ก้มใจที่สุดเนาะบุญว่าเสียแนวใดคือพี่น้องได้เห็นนั่นแหละไปฟังไทยก็ไปไป,ไปมามาเนาะอันนี้ถ้าถ้าเมื่อยคุณดอยเมื่อยคนเดียวนี่ยคุณดอยก็บวายยังเนาะ ลักลักเลยมันคูดอยนี่ยผอยากให้ลุงอิงเที่ยวทางเนาะกว่าเป็นรถคิ้วไปทางบ้านของเมียคู่ดอยนะคือมันบุมี่พี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นทางขึ้นดอยนะเพราะว่ามันจะมีแต่ขึ้นอย่างเดียวแบบนี้นะเนาะ้อกมันบุมี่รถใหญ่ทำเมื่อต้องได้ขี่มอเตอร์ไซค์น้ำกันบันนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์น้ำกันบันนี้บัตรสงสารผู้เป็นลูก ตันทางเลยคุณดอยบุหูแบบเท็แนวใดเลยเนาะความจริงแล้วม่นตามคุณดอยในวางแผนคุณดอยวางแผน่นมาท่ามืออื่นนี่ไปฟังไทยแล้วก็คุณดอยจะพาลูกเมียนี่ไปนอนอยู่ฟังไทยจากสองคืนเนาะคือมืออื่นนี่ไปยอดยาลุงอิงแล้วก็พักพอนมือต่อมา,าแล้วอยากจะพาเมียนไปเปิดหูเปื้นตาเนาะคืออยากพาเมียนไปยางเบิงโลตัส บงสถานที่แหล่งท่องเที่ยวอยู่เชียงรายที่ว่าบอนคุร่อยเคยไปนะเส้นอยู่วัดหวยปลากั้งบ่อวัดรองคุณบ่อตามนี่อะนะนะ้องผัวเมียนว่าอยากอยากอยากไปเที่ยวอยากไปเบิ้งบ้านเพื่อนเมืองเพื่อนว่วเมียนว่าบุกเคยบุกเคยไปจัากเถื่อนาะว่าไปไทยไปซ่องเถื่อกไปหอดแต่คลินิกฮักเด็กเนาะ คือขี่รถไปก็ไปลงอยู่คลินิกฮั่นหลังจากปวดลุ้งอิ่งแล้วแล่วและก็ขี่รถกับมาฟังเล่าแบบบ่ไปไสอะนะแตเมียบอกว่าถ้าไปครั้งนี้แ่ะก็เมียอ,อยากเปิดหูเปิดตาอยากให้คูณดอยนี่พาไปเบิ่งบนนี้บนนั่นหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเมียเห็นหูที่ว่าคุณดอยถ่ายมันงามแล้วก็เมียอยากไปเห็นแด่นะเมียบอกว่าอยากเห็นที่สุดเนาะเราตั้งใจว่าจะพาเมียกับลูกอันไปเปิดหูเปิดตา มันก็เกิดเรื่องแบบนี้อะนะอูด่ก็อนบู้หัวจะเฮ็ดแนวได้แหละเพราะวทางได้ก็ทางดีไปอันนึงก็ลูกอันนึงก็พ่อตาหมดเลยพี่น้องเนาะคือกูด,ด่ไดนะ้บอลแหละพยายามที่ว่าจะบ,บุกคิดอ่ะนะแต่ว่ามันก็แบบอดคิดบุได้อ่ะนะเนาะแต่ว่าช่วงนี้ละแมัน ทั้งพ่อตาทั้งแม่ยายคือเจ็บมดนั่นนะกุมใจสุดแต่ว่าบุหูจะเห็นอาไรไปไปมามากับกับทางบสเมนระยะน,น่อยพี่น้องคือจากบสคุดอยอยู่เดี๋ยวนี้นี่ขึ้นไปหาบานแม่ยายกับบานพ่อตาอ่นก็เกือบซ้ำไปไว้ทชาเพ่น้องพี่น้องก็ประมาณ60-70กิโล นนีท้ทางทางเป็นทางด้อยทางสันเป็นทางดินแดงตืมวันนีนน้การไปก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะนะเพราะถ้าบ่มัดบลล่วงก็ย่านน่นแหลยทางมันโคตรโค้งลายเนาะความคืนแต่ดอยอย่างเดียวนะก็บุหุสิทธิ์จะได้บไปก็จำเป็นไปก็เป็นห่วงลูก ว่าคูด่ดยนี่มีกำลังใจสู้เวียกทุกมือน,นี่ก่อนยอนยอนลูกนี่แหละที่ว่าเป็นหมักหัวใจของคู่โดยแท้พี่น้องเนาะนคู่โดยไปเวียกมาหนื่มือมือมาอุ้มลูกแบบนี้ก่อแบบหายมือเลยพี่น้องเนาะก็คือเมื่อกี้คู่โดยมากินเขายัางพันแล้วก่อนกนคู่้วยแล้วก็แม่นให้ให้ให้อยากมานำคู่โดยเหล่านี้คู่โดยมาอุ้มก่อนมิดจิลี่เนาะ ถ้าอยู่น้ำเมียเนี่ยให้แล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้คัดจะนั่นคัดจะนี่แต่ว่าถ้าอยู่น้ำโอนี่อยู่ความดีพี่น้องเนาะลูกอิงนี่ความติดพอนะเมื่อนั่นพอจริงแบบครูรอจริงแบบบุญอยากให้ไปใส่ครับคือสมมุติว่าถ้าครูรออยู่เงื่อนแล้วก็ให้ลูกอิงกลับบ้านจะสี่แมันนอนบลับมดคืน พราะเห็นบนลูกอีกนอนแล้วก็น,นอนบุลลักนะเนาะก็คือเมื่อคือนจึมเนาะพี่น้องเมื่อคือนนี่เบิ่งตาตากขด้วยนะั่นแหละคือแบบอยากนอนนะนะว,ว่าเมื่อคือนนี่แหละแม่นตอนครูคิวกับครูดอยไปถ่ายคลิปตอนเด็กขนาดเนาะถ่นะายคลิปมาแล้วก็เมียนก็โทรมา เนี่ยทรมาบอกว่าอพอพ่อตาลป่วยหนักก็เมียนก็ให้กูด้วยก็อยู่นำเมียนเนาะลมเมียนปอบใจเมียนหมดคืนเนาะเป็นบางหอดเกือบสี่ห้าโมงพี่จึงจะได้นอนนอนนอนก็นอนแต่สัปโมงเดียวสัปโมงป่าเนี่ยแหละ <c oughs> แล้วก็กูด้ยก็ตื่นมาหกโมงมาล้างหน้าอะไรทำไม่แล้วก็ เจ็ดโมงครอวก็ขึ้นรถเมย์กลับมาทางฟังพี่อ่นนะแม้ว,ว่ามันไปไปมามา,มากลับกลับเลยสุดเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ลราแมนโอ้มันจะเรื่องกุมใจไปทางใดก็บ,บ่นะได้เนาะทางใดก็ทางห่วงอันนะกะไม่แต่ท่าฟังเนาะพี่น้องเนาะแต่ท่าฟังเบิ่งต้นแรงว,ว่าังออื่นว่ามื่อนี่ยเหนเขาไปปัว พอตาว่าจะเป็นอะไรออกแคว้นอ่ะบวกแคว้นอ่ะดีหรือว่าบุดีถ้าบุทับบุดีนี่แสดงว่าครูโดยกับพรัญญากับลุงอิ่งก็จะบุได้ไปทางฝั่งไทยอ่ะนะถ้าว่ามันอาการมันยังแบบว่าหุ่นแห้งกว่าเก่าอ่ะนะเนาะถ้าหากว่าแคว้นไข่แล้วก็มีโอกาสที่ว่าจะดีอ่ะมืออื่นครูโดยกับลุงอิ่งกับพลัญญาก็จะได้ ไปทางฟังไทยไปยอดอยาให้ลุงอิงเนาะก็คือปัจจุบันนี้เนาะคือเมื่อกี้เขาทายหูบไม้เบิง้งมันคนเต็มอยู่เหอนเนาะพี่น้องเต็มแต่คนเทาคนแก่แหละเขามาเบิง้งเขามาเฝ้าพอ่อนะ่ะเพราะว่าตอนคืนลวนะมันบ่นอนมดคืนเลยพรตานะ่ะแบรนไปพุ่นแลรนไปพีแบบอีค่าตัวตายแบบนั่นนะ่ะเขาว่ามันพีพีเข้าเขาสัน้นพีมามาครอบงำจะได้หัวแหละตามความเสื่อของเขา ว่าเป็นเห็ดเป็นคองเขารอยก็บ,บอกเข้าใจก็มีแต่ท้าเบิ้งห่างแล้เนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีย่างลายเนาะก็มีแต่มาบอกพ่อแม่พี่น้องว่าเดี๋ยวนี้มันกูรอยมาฮอตลูกมาฮอตเมียแล้วเนาะกมาอัปเดตเนาะว่าเมเอือน,นี้ลุงอิงเราจะได้พาลุงอิงไปยอดยาพนะวเขาเนานะก็จะประมาณเนาะเนาะพี่น้อง,องนี่อิงบป็นี้ này lúa ít lốp nằm trong này với nó Nè, mà hoa chạy không phô này này nè, lồng phun me lồng phun me rồi này anh e thay nhà không có đòi này xíu mà hồ này này xài nè, đi chạy máy đang lắc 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 này xài xài tiền xài mưa luôn này xài tăng số vừa lại với nó này tiền này xài tăng số ăn mưa này có xài tướp này anh này có xài tướp này rồi mà nhàng hồ này มาใส่นี่นี่เรงเร่งเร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 งอันนี้เป็นของกันเขามาขายเนาะอันหนึ่งประมาณสิบพันกรีบหรือว่าส่าวันกรีบเลยนะพี่น้องนี่หรือว่าถ้าประมาณเมียซังยูเฟีสนี่มาโอ้อยนะมาลมมาลมสบายดีเหรอไหมมาเป็นกำลังใจให้ลูกได้เด้อให้หลานได้เด้เหรอไหมสบายดีเหรอไหมสบายดี

แกมคดอยบุ้งเนาะี่น้องเนาะมามาจุ๊บพ่อบุ้งจุ๊บจุ๊บจุ๊บจุบจุบจุบนี่น่าเบิ่งรถและมาจุ๊บนี่มาจุ๊บจุ๊บจุ๊บพ่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้จุ๊บพ่อแล้วกกมาจุ๊บพ่อมาจุ๊บพ่อมาจุ๊บจุ๊บนี่เก่งสุดอู้จุ๊บพ่อแล้วเนาะมาจุ๊บพ่อเต็มจุ๊บพ่อเต็มโอ้ยเบิ่งรถใหญ่เดี๋ยวให้รถใหญ่กลายกันนะ ลมามาวะนี่มาจูพอวะนี้มาจุจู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 พอจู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 พอเอ่อไปอยากจูเหรออืมนี่ฝนบอกจูบตัวเองขนาเอาลิ้นอ่าน้าพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องก็สุดท้ายนี้เนาะก็ขอไว้ใจให้พรเนาะให้มดสุขุมสุขพนจงอยู่ดีมีเฮงอยู่ดีมีสุขเนาะล้ำรวยทางสุขภาพแล้วก็ล้ำรวยทางเงินคำ นอนหลับขอ่อยได้เงินมืน่นนอนตื่นขอ่อยได้เงินแสนแบนมืนขอข่อยได้เงินล้านนะพี่นอนะ้องเนาะสำหรับคลิปนี้ครูดอยกับลูกอิงจะได้ลาพี่น้องไปก่อนเนาะสบายดีได้ลูกนะสบายดีนี่